หลังจากกินกาแฟเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแพรวสิพาพี่น้องมาเฮ็ดผัดเผ็ดเห็ดหนังไก่ค่ะทุกคน นี่นะคะแพรวกำลังสิล้างเห็ดจ้ะนี่ เวลาแพรวล้างแล้วจ้ะแพรวก็จะขูดอันที่อยู่ใต้ดอกเพิ่นออกนะจ๊ะตรงเนี้ย ขูดออกล้างแล้วก็เวลาล้างเขาก็จะออกไปเองนะคะเพราะว่าเวลาผัดเนี่ยสังเกตว่าสิมีแบบเศษอยู่ในน้ำนะคะ เนี่ยมันก็สิสะอาดแบบนี้เด้อจ้ะเด้อนี่ นะคะล้างขูดออกดีๆจ้ะเวลาผัดมันจะได้สวย จ้าเดี๋ยวมาผัดกันเลยอันนี้แพรวตั้งกระทะใส่น้ำมันนิดนึงแล้วนะคะอันนี้คือพริกกระเทียมนะคะที่แพรวตำไว้แล้วเนาะ ผัดบ้านๆเลยนะคะนี่ บ้านๆนี่หลีจ้ะ นะคะประมาณนี้ น้ำมันหอนแล้วก็เทอันนี้ลงไปเลยใส่ลงไปเลยนะคะ พี่น้องเห็นนี่อย่างบ่ตรงนี้ บ่เห็นในกล่องเนาะ แพรวเห็ดอัน อุ้ย พอพริกหอมนะคะใส่เห็ดลงไปเห็ดหนังไก่ของเรานะคะ น้ำในเห็ดจะเริ่มออกนะคะแพรวก็จะปล่อยให้เขางวดเนาะอันนี้ก็จะเป็นกระเพราแล้วก็หัวหอมต้นหอมนะคะ ใส่เข้าไปแบบว่าอยู่เมืองนอกนะคะผักไม่มีนะคะท่านผู้ชม <laughs> อยู่เมืองนอกผักอึดนะคะ ก็ต้องทำใจนะคะ อันนี้แพ้ประเด็ดเอาอยู่ในสวนตั้งแต่แพ้ปลูกตอนหนาฮ้อน แล้วบัดนี้ก็ตอนนี้ก็คือแบบว่าน้องเย็นแล้วนะคะ <laughs> น้องหนาวแล้ว น้องก็จะเสียชีวิตแล้ว เดี๋ยวจะได้ไปเอาน้องเข้าบ้านนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ผัดกระเพรา ฉบับบ้านๆนะคะ ผัดกระเพราเห็ด หนังไก่นี่ก็คือหน้าตาผัดกระเพรา เห็ดหนังไก่ของแพรวนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ เป็นตาแสบบอตามมีตามเกิดนะคะพริกกระเทียมแล้วก็มีหอมแล้วก็มีกระเพรา นะคะ นี่เห็ดที่แพรวไปเก็บมาเองกับมือได้จ้ะแสบจะบอกไผเลยกับข้าวสวยร้อนๆแล้วก็ไข่เจียว มาค่ะ เดี๋ยวแพรวขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะคะแล้วบัดนี้ก็สิได้ไปรับลูกชายอยู่บ้านหมู่ก็ไปรับลูกชายกลับมาแล้วนะคะ แล้วก็ได้ไปรษณีย์จ้าพี่น้องของ Zara นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งกระสอบ เป็นของ H&M นะคะ เข้ามาเปิด H&M ก่อนนะคะ H&M ขออภัยในทรงผมนะคะหนาวเราได้จ้าพี่น้องนี่นะคะ ได้มากกระสอบหนึ่งสั่งให้เจ้าของ สั่งให้ลูกสาวด้วยหนึ่งชิ้น
Au.
สาวได้อะไรมาดูค่ะ
Jeg åpnet nettopp.
นี่นะคะของลูกสาวจะเป็นเสื้อแบบนี้นะคะ มี detail น่ารักเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเสื้อแบบคาร์ดิแกนน่ารักน่ารักเป็น crop ด้วยนะคะนี่ นี่นะคะมีกระดุม2เม็ดน้อยๆเอาเจาะแบบนี้
อะไร
แต่หากเนาะอันนี้แพลได้มาในราคาแค่40โครนนะคะ160 บาท พอซื้อมาจากพี่น้องพอซื้อมากเด้นี่ตัวแรกนะคะ ซื้อให้ลูกสาว ส่วนนี้ก็จะเป็นกางเกงให้น้องภูมินะคะ ให้ลูกชาย นะคะ แพ็คคู่แบบนี้เป็นกางเกงขายาวนะคะ ลูกชายสูงแห้งสูงแบบสูงเร็วเวอร์จนคุณแม่เนี่ยซื้อเสื้อผ้าไม่ทันกันเลยทีเดียวนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะนี่มี detail นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นยางยืด อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสีนี้นะคะ นี่ลูกชายเพิ่นมักใส่กางเกงแบบนี้ค่ะ นางไม่ชอบใส่กางเกงยีนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกางเกงวอร์มนะคะ กางเกงวอร์มตัวนี้เป็นของคุณแม่เองนะคะ นี่จ้ะเป็นกางเกงขาแบบนี้ ขาบานไว้ใส่แบบ ใส่อยู่บ้านเก๋ๆใส่กับเสื้ออย่างนี้ก็ได้นะคะ อยู่บ้านหรือจะใส่ออกไปข้างนอกก็ได้ แต่ว่าแพ้วน่ะเป็นคนมักแต่งตัวสไตล์นี้นะคะ สปอร์ต เสื้อที่ใส่นี้ก็ของ H&M เนี่ยตอนนั้นได้มาแค่30โครน120 บาท แล้วก็ใส่กับกางเกงวอร์มอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหม เก๋จะตาย ใส่ง่ายสบายอยู่แบบ ไปไหนก็ได้เขาเมืองกับสุดเดียวนี่แหละค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้ได้มาในราคา149โครนนะคะ ประมาณ 500-600 ก็แพงนะคะ พอฟังอยู่ในพี่อ้ำอีกตัวหนึ่งที่หนูแกะเมื่อกี้ไง ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นเสื้อ hoodie นะคะของแม่เหมือนกัน แม่เป็นคนมักใส่ hoodie เด้ลิโอ้ มากะคืออะไร เป็นบุญไหว้ใช่ทะเลหมาหน่อยน่ะ ตัวนี้นะคะเป็น hoodie ของคุณแม่เนาะ นี่นะคะเป็น hoodie ลายมิกกี้เมาส์นะคะอุ้ยคือสีตัวใหญ่แท้หนู ทำไมตัวใหญ่จังเลยอะพี่อ้ำ
Oversize Oversize
มันเป็น oversize เหรอ นะคะเป็นสีเขียวอ่อนพาสเทลนะคะ ไม่รู้ว่าในกล้อง จะได้มาสีไหนแต่มันเป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะนี่แพ้วใส่สีเทาอันนี้เป็นเขียวออกเขียวแบบ
เออเนี่ยอันนี้น่ารัก
เขียวหนาหักต่อแต่แอะนะคะตัวนี้ก็ได้มาในราคา299โครนนะคะประมาณ 1,200 เนาะตัวนี้นะคะตัวสุดท้ายแล้วจะเป็นเสื้อยืดนะคะ oversize อันนี้ก็ของแม่นะคะ หนูกล้องแม่จะล้มลูก
เอา
นี่นะคะ detail ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นมินิมอลสุดๆเลยเด้แต่ว่าเนื้อผ้าเขาหนาดีนะคะใส่กับเลกกิ้งก็ได้ก็เก๋ไปอีกแบบนะคะแพรเป็นคนแต่งตัวสไตล์นี้แหละเสื้อยืดเลกกิ้งกางเกงแบบและไม่ท้ายสุดนะคะเป็นของ Zara ค่ะผลหน้าตาน้องเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะส่วนลังอ่ะอยากให้ทุกคนดูลังนะคะสภาพพี่อ้ำแกะจะเป็นอย่างนี้นะคะ <laughs> Backpack Collection ใหม่ล่าสุด ซึ่งคุณแม่เห็นในเว็บไซต์เขาบอกว่า coming soon คุณแม่กดเลยคุณแม่กดแบบสั่งเดียวนั่นเลยนะคะ coming soon คือแบบว่าเอาใส่กระเป๋าไว้เลยเด้ shopping bag ไปเลยถึงเวลาเขามาเขาก็เตือนว่าเอ้ยกระเป๋าเจ้ามาเราเด้อใส่จ่ายเงินจ่ายเงินนะคะ ทัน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 อ้า
สวยอะ
สวย สวยมากทุกคนสวยมากดู detail ซะก่อน detail ซะก่อน นะคะ เนี่ยชอบตรงเนี้ยชอบที่หูน้องเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมเอ่ย หูจะเป็นอย่างเสียนะคะแล้วก็สายน้องก็จะเป็นอย่างนี้ชอบในความเย็บแบบนี้ในหนังแบบนี้แล้วสีนี้คือไม่เคยมีเลยทุกคนแล้วมันเป็น backpack ที่ perfect ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป ก็สิมีถุงซิปข้างหน้าจังซี่นะคะใส่โทรศัพท์บ่ได้ดอกเพราะว่าโทรศัพท์กับกระเป๋านี่คือ นะคะใส่ไม่ได้ ไหนเรามาดูข้างในกันสิพี่อ้ำมันเป็นยังไงพี่อ้ำชอบไหม สวยไหม ลูกสาวคิดว่าลูกสาวสิใส่ก่อน
สวยเลยอ่ะ
ใช่ไหม ปื้อใส่กระดาษมาให้หลายแห้งนะคะเอามาดูข้างใน ข้างในน้องก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเป็นผ้าสีดำเนาะกว้างเด้ แล้วก็มีโลโก้ Zara นะคะอยู่ข้างในตรงนี้นะคะมากสีนี้ดีดีเลิศ 2,000ถามว่าแพงไหมก็ ไม่ได้แพงนะคะสำหรับของ Zara เนาะ บ่ได้แพงหรอกก็บ่ได้ถูกจนเกินไปนะคะนี่ คือน้องสวยมากน้องสวยมากๆน้องแบบ ถูกใจมากไปสะพายไปแบบทำงานเก๋ๆหรือว่าสิไปเที่ยวแบบว่า ตอนแรกนะ เอา ฝอยอีกก่อนเด้อตอนแรกนะว่าจะไปจัดของ MCM มาใช่ไหมก็จะเป็น backpack แบบนี้แหละเป็นลาย monogram ของ MCM แต่ ราคาคือแรงมากแล้วแพลวเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างที่สิว่าไงล่ะ ค่อนข้างที่จะ ยากกับกระเป๋าแบบเนี้ย backpack มันต้องขนาดได้ทุกอย่างต้องได้ตรงนั้นตรงนี้ต้องได้ไม่เช่นนั้นเราจะไม่เสียเงินซื้อขนาดลุยวิตทองพามสปริงนะแพรยังบ่ซื้อเลยเพราะอะไร เพราะมันยังไม่ใช่แต่น้องคนนี้คือน้องใช่ อยากให้เบิ่ง detail ตรงนี้แกะเลยเนาะจ้ะเนาะ detail ตรงนี้เนี่ยเขาได้ขายเพราะ detail ตรงนี้เพราะว่ามันน้อยมากแล้วมันก็จะมีกระเป๋าสะพายข้างอีกตัวหนึ่งที่น้องหน้าตาอย่างนี้หนังแบบนี้เย็บแบบนี้แล้วก็มีโซ่แบบนี้ด้วยนะคะแพรวต้องจัด แหละต้องจัดมาเป็นคอลเลกชันหนึ่งของหญิงอะไรอย่างนี้นะคะ เอาคือแกะยากเถอะหนู อุ้ยโซ่คุณภาพดีอยู่นะไม่ได้แบบว่ากะโหลกกะลาเด้บ่ได้เป็นแบบของราคาถูกแบบกองแก๊งนะแม่เอาเบิ่งเท่านี้แล้วแกะยาก เนี่ย เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะมันก็จะเป็นมันอะไรมันดีเด้ คุณภาพดีเลยดีเลยจ้ะนี่ แล้วก็จะถืออย่างเงี้ยก็เก๋นะสะพายก็เก๋ ไปเก็บเห็ด <laughs> นะคะนี่เอา สภาพตอนเปิดถุงช็อปตอนเปิดก็ดีอยู่เลยแต่สภาพดูบ่ได้เลยนะคะวันนี้ก็มาแค่นี้ช็อปแค่นี้แต่ ยังบ่ทันได้หมดของยังเดินทางมาไม่หมดนะคะเดี๋ยวคลิป vlog ต่อไปเดี๋ยวแพรวจะมาเปิดให้เบิ่งอีกว่าแพรวได้อะไรมาบ้างเนาะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเพราะว่าก็เสียเงินไปเยอะอยู่นะคะ เนี่ยเป็นคนเสียเงินกับอะไรจังซี่นะ คืออะไร ถุงผ้าน้องแบบคือถุงมุงว่ะ <laughs> ตีถุงผ้าอย่างเดียวอย่างอื่นโอเคนะคะ โอเคจ้าแล้วก็นะคะจะมีซีรีส์ลดน้ำหนักของแพรวนะคะตอนนี้น้ำหนักแพรวลงมา3กิโลกับอีก9ขีดเกือบ4กิโลแล้วนะคะ3กิโล8 3กิโล9แล้วนะคะกางเกงไซส์ M ของ H&M นะคะเริ่มที่จะหลวมแล้วเด้ ปกตินี่ขานี่ตึงเปียตอนนี้คือช่วงขานี่ลดลงเยอะ นะคะเดี๋ยวจะเป็นซีรีส์การลดน้ำหนักของแพรวต่อไปนะคะว่า1วันกินอีหยังแน่นะคะเสื้อตัวนี้แต่ก่อนฟิตเปียเลยเดทุกคน ถึงน้ำหนักยังไม่ลงเยอะแต่สัดส่วนลงเยอะนั่นไหมเพราะว่าช่วงที่ไม่สบายเนาะแล้วแบบกินนอนกินนอนอย่างเงี้ยหน้ากะตี้ออกแล้วก็ นั่นแหละจ้า ฝากทุกคนติดตามไว้ด้วยนะคะซีรีส์ลดน้ำหนักของแม่นะคะว่าแม่จะลงกี่กิโลเป้าหมายตั้งไว้10กิโลนะคะแพ้วอยากอวบสวยอยากอวบมี curve นี่เลยอวบมาระยะสุดท้ายโดนเติบแล้วนะคะเป็นกำลังใจให้แพรวด้วยนะ อาหารเย็นวันนี้นะคะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะแกงเผ็ดหมู คุณสาชอบกินค่ะ แกงเผ็ดหมู ผักไม่มีเหมือนเดิม ใส่ปาปริก้าแล้วก็ดอกกะหล่ำ แซ่บคือเก่าจ้า